เดินไปด,ดิบวกดีวะบวกดีมาดิก็มาดิปล่อยทำไมวะเนี่ยโอ๊ยตายเลยไอ้เนยไม่ไหวแล้วเนี่ยช่วยกูหน่อยกูยังไม่เสร็จช่วยตัวเองไปก่อนเลยเออเออดีดีฮัลโหลครับไอ้เนยงานกูได้ยังยังไม่เสร็จเว้ย กูได้หอม่ถกงกูได้ยังเนี่ยสภาพแต่ละตัวยไม่็ไม่ได้ถ้าอย่งนั้นนี่นีดีเนี่ยบูมดีเน่ตนี่เลยบูมดีเน่ยนวัตกรรมเม็ดฟูใส่น้ำครั้งละหนึ่งเม็ดเอาดึงโอ้โห น้าใสากิ้งเลยนะครับเนี่ยอ่อนเยาวขึ้นดูดีขึ้นมาทีเดียวชยีสดชื่นขึ้นทันตาูมด,ดีเน็ก